ประชาสัมพันธ์ซอยกันนะครับพี่น้องเด้อนะครับบ้านศรีวิไลเราทำหนังสำนึกรักบ้านเกิดนะครับเรื่องกตัญญูมันจะกตัญญูแบบไหนหรือว่ามันจะเป็นอย่างไรครับพี่น้องอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจพวกเข้าบัตรละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่แพงดอกครับพี่น้องครับเอาฝากไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับทุกคู่ทุกคนมีความสุขหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีอ่า เอฟ ซี บ้านศรีวิไลวันนี้เรามีข่าวด่วนด่วนอีหลีพี่น้องเพิ่งออกจากไลฟ์สดมาเมื่อกี้เฝ้ามาอัดข่าวเพื่อที่จะกระจายข่าวให้พ่อแม่ เอฟ ซี อ่าทางศรีวิไลบ้านศรีวิไลให้ฟัง ตอนนี้บ้านศรีวิไลเนาะกำลังจะสร้างละครเป็นหนังสั้นหนังสั้นเพิ่นสิสร้างหนังสั้นอ่าลงในฉายในกลุ่มปิดเพียงราคา ยี่สิบเก้า ในเรื่องเห็นบอกว่าเป็นเรื่องกตัญญูก็สิเกี่ยวกับอ่าวิถีชีวิต จังซี่แหละพี่น้องได้ฟังข่าวๆไลฟ์สดตอนนี้เพิ่นกำลังไลฟ์อยู่แล้วก็เฮาก็เลยออกมาบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเพื่อใครสนใจ เฮาปักหมุดไว้ให้เด้อสามารถเข้าไปจองได้ปักหมุดอ่าบัญชีไว้เพื่อผู้ใดอ่าสนใจอยากจะเบิ่งละครที่เพิ่นสร้างว่าสิออกมาเป็นแนวใดเป็นน่าเบิ่งบ่หรือจั่งใดมันบ่แพงเลยสามารถเข้าไปซื้อ หลายๆใบเลยก็ได้ ซื้อให้พี่น้องซื้อให้ญาติซื้อให้ทั้งพี่น้องทั้งใดก็ได้ที่แบบเขาเจ้าบ่ทันมีทุนซื้อผู้ใดสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อได้ไปดูได้ หรือบ่ซั้นก็เข้าไปเบิ่งถ้าไผบ่มาบ่ทันคลิปนี้หรือว่าไลฟ์สดเพิ่นนี่ก็สามารถไปย้อนเบิ่งไลฟ์สดได้ว่าประมาณไหนแต่ว่าเฮาสิมาบอกคร่าวๆคือว่าแค่ยี่สิบเก้าบาทฉายในกลุ่มปิด เวลาประมาณเกือบ ชั่วโมงครึ่งผมเด้เพิ่นเพิ่นว่า เป็นหนังเรื่องแรกหนังสั้นครั้งแรกเรื่องแรกวิถีชีวิตสำหรับเรื่องนี้เนาะเกี่ยวกับเพิ่นบอกว่าเป็นเรื่องกตัญญูมันสิออกมาลักษณะแนวใดไปเบิ่งอ่าบ้านศรีวิไลแสดงกันทุกคนเลยเนาะแล้วก็เลยได้ฟังได้เห็นแล้วก็ ก็เลยเอามาเล่าข่าวเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี อยากสนับสนุนเพิ่น มันบ่แพงเลยสามารถ เฮาซื้อเป๊ปซี่ยังแพงกว่าหั้นเอาเว้าส่ำนี้แหละพี่น้อง ซื้อเป๊ปซี่กินยังแพงกว่าหั้นซื้อเบียร์กินแพงกว่าหั้นอีกอันนี้ได้เบิ่งวิถีชีวิตได้เบิ่งอ่าหนังที่เพิ่นสิสร้างฟังที่เพิ่นเกริ่นๆมามันน่าสนใจมากๆเนาะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่แบบว่าอยากจะซื้อไว้ ซื้อเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็สิดึงเข้ากลุ่มถ้าเกิดเห็นเพิ่นบอกว่าประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อะ ที่ทำการไปไปแสดงไปฉายไปไปอ่าถ่ายทำถ้าเสร็จจั่งใดเดี๋ยว เพิ่นก็สิดึงเข้ากลุ่มแต่ว่าถ้าเกิดอันนี้เปิดให้จองไว้ก่อนเจิดจองให้ เอฟ ซี เข้าไปสามารถไปซื้อไว้ก่อน ตามหมายเลขที่เขาปักไว้ได้ด้วยครับ เอฟ ซี ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้หรือรายละเอียดยังไงไปย้อนดูในไลฟ์สดถ้าเกิดใครมาไม่ทันคืนนี้ที่ไลฟ์สดเนาะก็สามารถไปย้อนดูได้ที่ช่องภูศรีวิไลมื้อนี้เขาฝากมาแก่ข่าวเดี๋ยวก็สิกลับไปดูไลฟ์สดต่อเอาสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะถ้าใครสนใจอย่าลืมนะบัญชีนี้เลย